สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์กบนะครับ ผมลงคลิปตอนเย็นนี่ จะได้ดูเต็มเต็มตานะครับ ตัวใหญ่นะครับนี่ครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่ผมลงเมื่อกี้นี้จะเป็น ลูกๆนะครับ ตัวนี้ตั้งแต่ปีกายนี่บ่เอ้ยนี่ แปลว่าได้2 ปีล่ะ ปีเดียววะนี่ เจ้าของฟาร์มเขาว่าปีเดียวครับ ตัวใหญ่บ้าง ตัวแม่ด้วยเนาะ นี่ตัวใหญ่ ใช้ตัวผู้พูดป่ะ เป็นยังไง
ไอ้ลาบลาบลาบให้แน่นั่น นั่นเดียวหันว่างอยู่อันทั้งตู้
นี่ครับ อันนี้เป็น แม่พันธุ์ล้วนๆนะครับ ตัวแม่ล้วนๆครับ นี่ครับ พามาดูครับวิธี
ยักแล้วก็เบิ่งที่ไหน
ใส่ หนองน้ำนะครับ นี่ครับหนองน้ำ ใส่หนองสระครับ นี่ครับสระน้ำ ขนาดก็ไม่กว้างนะครับ นี่ครับ
บ่มันก็สิได้ยินอยู่กดลำโพง
อย่างนี้สำหรับคนชอบทำการเกษตรนะครับนี่ครับ ริมสระก็มีตะไคร้นี่ครับ ก็มี หญ้าแฝก ปลูกไว้ กันดินพังนะครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็มีต้นกระท่อม ไว้ทำยาสมุนไพร นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นฟาร์มกบ ที่ผมเคย ลงให้พี่น้องดูนี่ครับนี่ครับซูมเลย นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เลี้ยงปลานิลครับ บ่อนี้ แล้วก็เป็ดกบ แม่พันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ก็มีครับ พ่อพันธุ์ บอกว่าต้องย้ายไว้คนละที่ครับ เพราะว่าสมกันไม่ได้ นี่ครับ โอ้ยมันออกมาหลายอยู่ยังบ่แรง เอ้ยยังหลายเลย